นายธนูศรปัญญาสาร อายุ 60 ปี อาชีพข้าราชการบำนาญและเกษตรกร จบการศึกษาชั้นปวส สาขาพืชกรรมจากเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดสกลนคร จากนั้นได้สมัครเข้าทำงานเป็นพนักงานบริษัทช.การช่างจำกัดในตำแหน่งฝ่ายตกแต่งสวน ปรับภูมิทัศน์เกาะกลางถนน โดยได้รับเงินเดือน 12,500 บาทในขณะนั้นช่วงปีพุทธศักราช 2524 ถึง 2529 หลังจากนั้นได้ย้ายไปควบคุมงานที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง และระหว่างทำงานได้ศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาตรีปรัชญาการศึกษาสาขาวิชารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชต่อมาจึงได้สอบบรรจุรับราชการที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอนาว่าในตำแหน่งครูระดับต้น คศ2 ได้รับเงินเดือน 3,500 บาท ต่อมามารดาป่วยจึงได้ขอโอนย้ายกลับไปรับราชการที่โรงเรียนบ้านดอนพะทาย ซึ่งเป็นภูมิลำเนา ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุ เนื่องจากกรอบอัตรากำลังตำแหน่งครูเต็มในขณะนั้น เมื่อกลับมาอยู่ภูมิลำเนาแล้วได้เริ่มทำการเกษตรอย่างจริงจังเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 35 ปี งานภาคการเกษตรที่ทำได้แก่การทำนาข้าวสวนยางพาราปลูกพืชอาหารสัตว์และเลี้ยงโคเนื่องจากผู้สมัครปราชญ์เป็นลูกชาวนามีวิถีชีวิตและทำการเกษตรกับบิดามารดามาตั้งแต่เด็กจึงมีใจรักในการทำการเกษตร อีกทั้งมีความคิดอยากจะทำการเกษตรที่ไม่อยากถูกเอารัดเอาเปรียบและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในชุมชนให้มีความกินดีอยู่ดีมีความคิดอยากอยู่กับชุมชนมีความสำนึกรักบ้านเกิดของตนเอง และด้วยโคเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่จึงมีแนวความคิดที่จะพัฒนาการเลี้ยงโคแบบใหม่และได้เริ่มทดลองเลี้ยงโคแบบประณีตซึ่งเน้นการเลี้ยงที่ใช้กระบวนการจัดการเลี้ยงแบบเน้นสุขภาพอาหารการป้องกันโรคเข้ามาปรับใช้โดยใช้เวลาและแรงงานน้อยแต่ได้โคที่มีคุณภาพมาก เนื่องจากสภาพปัญหาการเลี้ยงโคแบบดั้งเดิมจะเป็นการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่งแต่การเลี้ยงโคแบบใหม่หรือแบบประณีตนั้นเพียงเรานำอาหารหญ้าที่ปลูกเองและปลอดสารเคมีนำมาหมักตามสูตรอาหารสัตว์และนำมาให้วัวกินวันละ2เวลาเช้าเย็น หลังจากนั้นผู้เลี้ยงสามารถที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้โดยไม่ต้องมานั่งเฝ้าวัวกินหญ้าให้เสียเวลาแบบเดิม ผลงานที่โดดเด่น หลังจากได้ทำการทดลองเลี้ยงโคแบบประณีตจนประสบความสำเร็จ โดยได้รับหนังสือรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มโคเนื้อจากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรางวัลดีเด่นอันดับที่ 1 การคัดเลือกเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ปี 2566 จึงถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้แก่เกษตรกรคนในชุมชนและบุคคลทั่วไปทั้งในและต่างประเทศที่สนใจเลี้ยงโค ได้เข้ามาศึกษาดูงานในฟาร์มของตนเฉลี่ย 2,200 คนต่อปี นอกจากนี้นายธนูศรยังมีแนวความคิดที่จะต่อยอดด้วยการนำขี้วัวมาสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้น อาทิ การนำขี้วัวไปทำผ้าย้อมขี้วัวหรือผ้ามูลมงคล เป็นการนำขี้วัวมาย้อมผ้าร่วมกับไม้มงคลต่างๆและตั้งชื่อผ้าที่ผลิตได้ว่าผ้ามูลมงคลแล้วนำผ้าที่ได้มาแปรรูปเป็นเสื้อกระเป๋าผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แจกันเป็นต้น การทำขี้วัวอัดเม็ดคุณภาพสูงจำหน่ายกระสอบละ 350 บาท จากเดิมขายขี้วัวแห้งกระสอบละ 50 บาท การใช้ขี้วัวเป็นส่วนผสมทำดินปลูกจำหน่ายถุงละ 35 บาท ด้วยการรับซื้อขี้วัวจากคนในชุมชนทำให้สมาชิกกลุ่มและคนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น อีกทั้งเป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชนอีกหลายด้านจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ผ่านตำแหน่งประธานกองทุนหมู่บ้านในระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอและระดับประเทศ เช่นเป็นผู้นำในการบริหารจัดการตั้งกลุ่มสถาบันการเงินกองทุนหมู่บ้านบ้านดอนพะทาย เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนกู้ยืมให้แก่สมาชิกในหมู่บ้าน การพัฒนาหนองน้ำในชุมชนเพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อจำหน่ายและนำเงินรายได้มาพัฒนาหมู่บ้านจนได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และได้รับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโล่รางวัลสิงห์ทองรางวัลดีเด่นระดับจังหวัดเป็นต้น